มาดูเจ้ามาชมพูนะครับไม่ถึงหกหมื่นนะแต่งครบทุกจุด วันนี้ผมรีวิวข้างร้าน หน้าร้านแสง ย้อนแสง เดี๋ยว ไม่เหมือนนะครับ สีจะเพี้ยนถ้าแสงย้อนแสงโอเคฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับ เครื่องโคตรเงียบนะครับไม่มีเสียงหอนเสียงอะไรเลยนะ เครื่องโคตรเงียบ อย่าลืมนะครับรายละเอียดลงไว้ทุกคันนะครับอ่านได้เลย จิ้มถามแล้วก็ เดี๋ยวน้ำมันจะหมด วัดความร้อนก่อนรอบนึง ยี่สิบนาทีนะ ความร้อนปกตินะครับ ความร้อนปกติ โอเค ใกล้ละน้ำมันนะ มาตราวัดขึ้นประมาณนี้นะครับ เครื่องโคตรเงียบ เรียบร้อย อ่า มาตราวัดความร้อน ขึ้นนะ นี่ขึ้นไปถึงขีดนะสามสิบองศาถือว่าตรงนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบโอเค ไมล์เนี่ยขึ้นตามไหนตามนั้นนะครับผมไม่มีอะไรที่มา support ทำให้มันขึ้นครบนะ แจ้งลูกค้าไว้ด้วย เวลาลูกค้าซื้อก็ดูคลิปนะคลิปเนี่ยผมจะบอกไว้หมดเลยว่ามันขึ้นไม่ขึ้นนะครับ โอเค ดูสีด้านหน้านะครับด้านขวา พื้นฐานคันนี้เป็น ทู เค แห้งช้านะ แต่ว่า ไม่ได้ทำใหม่นะครับ สีค่อนข้างยังสดอยู่ ด้านขวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายนะครับ เราต้องเล็งนะหนึ่งจุดนะครับด้านซ้ายนะครับ เราดูด้านซ้าย อันนี้รอยอ่ะเหมือนรอยกาวแล้วครับ อ่า ต้องเล็งนะ โคนหน้านะครับด้านซ้าย ประมาณนั้นหนึ่งจุด เช็ดก่อน นะครับทีนี้เราก็มาดูโครง ด้านซ้ายนะครับ ดูโครงก่อน สวยนะ ฝาครอบจานไฟสเตอร์สวยครับ โอเค นะฮะไม่มีตำหนิ โอเคนี่เราก็มาดู ด้านขวา โครงด้านขวานะครับ ตรงที่มองเห็นนี่ สวย นะครับแล้วก็ฝา ด้าน คลัตช์นะครับ ด้านคลัตช์ สวยครับเสื้อทองหนึ่งแปดห้านะครับ ฝาคลิป CNC บูเหลี่ยมนะครับ โปรยน็อตทอง ครบทุกจุดนะครับ อ่านี่เราดู แผงซ้ายขวาโครงแล้วนะครับทีนี้เรามาดู ของแต่งนะครับ ชิวหน้าแท้ภาษีเนี่ยแจ้งจดเล่มใหม่ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ภาษีสองห้าหกสี่ พฤษภาขาดไม่ถึงปีนะครับ รถที่แจ้งจดเล่มใหม่เนี่ยเลขเครื่องเลขคอต้องตรงนะครับไม่ตรงมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เรามาดูปั๊มบน กระปุกใหญ่แท้นะครับ เป็นของพวกบิ๊กไบค์นะครับก้านเหรียญ นะฮะ หัวโชคเป็นน็อตทองน็อตทองนะครับ มือคลัตช์เป็นโดมิโน่นะครับ โปรยน็อตทองสายเร่งระฆังทอง ชุดสีโปรยน็อตทองนะครับ ปั๊มหน้าสี่ pot นิชชินสำเนานะครับโปรยน็อตทองเช่นกัน ล้อเป็น Super Drag นะครับสิบเจ็ด สิบแปดล้อชมพูไอ้สิบแปด สิบเจ็ดวะเนี่ยแป๊บนึงนะ สิบเจ็ด สิบเจ็ดล้อชมพูนะครับ ท่อเลสเป็นวิเทียนดัดปลายเคฟลาจุกไทเทนะครับ กระทุ้งหลังเป็น แลมโบ้กล่องไม้ขีดสำเนานะโปรยน็อตทองนะครับสวยงามดามทรงอาวันนะครับ ก้านเลสได้ไทเทนะครับก้านยึดตัวปั๊มหลังนะครับปั๊มหลังเป็นปักข้างนะครับ ปักข้างโลโก้แดงใหญ่นะครับสำเนานะโปรยน็อตทองเต็มระบบทั้งซ้ายและขวานะครับ น็อตเพาก็เป็นน็อตเลสน็อตทองนะครับสเตอร์มีเนียมนะครับโซ่ อาร์ เค สี่หนึ่งห้านะครับ เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับเกียร์โยง DKT ตัวหนานะครับพร้อมชุดประคอง โชคหลังยังไม่ได้เปลี่ยนนะเดิมๆนะครับ ตามนี้ เบาะเป็นผ้าเอกนาทองนะครับ รถสวยๆเลย หวานหวานหล่อๆ ไฟแฮนด์แตนเลสนะครับเปลี่ยนใหม่ ของเดิมมันจะเป็นเหล็กนะไม่ค่อยสวย โชคหน้าแกนทองนะครับโอเคตามนี้ ห้าหมื่นกว่า ถามว่าไม่บอกบอกเลยก็ให้อ่านไง ไม่อ่านไม่ต้องรู้ นะครับไม่อ่านไม่ต้องรู้ราคาเพราะราคารายละเอียดผมลงไว้ค่อนข้างชัดเจน และรายละเอียดค่อนข้างครบ ครับถ้าถามนอกเหนือจากรายละเอียดนี่ตอบแน่นอน โอเค ปีนี้ไม่ด่าแล้วครับแต่ว่าไม่ตอบ ปล่อยผ่านเลยนะครับพวกไม่อ่านขอบคุณครับ